สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องขึ้นมายังวัดซูตองเป้นะคะ มากราบขอพรหลวงพ่อซูตองเป้ ขอให้ประสบ ขอให้ประสบ <laughs> ใช่ไหมสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยด้วยดีนะคะ เดี๋ยวสมสมจะพาพี่น้องเข้าไปชมข้างในนะคะค่ะ ทุกคนมาที่นี่ก็ถอดรองเท้านะคะ นี่คือภายในนะคะพี่น้อง หลวงพ่อซูตองเป้นะคะ งดงามไหมคะพี่น้อง เป็นทองทั้งองค์เลย สวยงามมากๆ ขอพรพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้องบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ให้ทุกคนนำป้ายเขียนแล้วก็ผูกเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาที่นี่ คล้ายๆเอ่อที่เกาหลี เขาที่นั่นก็จะใช้กุญแจ แต่ที่นี่ใช้เป็นแผ่นนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเขียนแล้วก็แขวนไว้นะคะที่โซทาวเวอร์ก็จะทำแบบนี้แต่ว่าที่โซทาวเวอร์จะเป็นกุญแจนะคะ สาธุ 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 ขอพรด้วยกันได้เลยนะคะ คลิป
นี่ก็เป็นภาพจำลองของพระที่ลงไปบิณฑบาตผ่านสะพาน ที่เราเดินผ่านมาจากคลิปที่แล้วที่สมสมได้ทำให้ดูนะคะ สะพานซูตองเป้ พระจากวัดซูตองเป้ก็จะลงไปบิณฑบาตตามเส้นทางที่ชาวบ้านทำให้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พระจะห่มจีวรเป็นสีกลัดใช่ไหมคะ เขาเรียกสีกลัดใช่ไหม ที่มันออกสีคล้ำๆนะคะ จะให้พี่น้องชมภาพฝาผนังตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณฝาผนังทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่การขัดของการขัดแปะหรือว่าอะไรนะคะ แต่เป็นป้ายทั้งหมดนะคะ เป็นป้ายที่ทุกคนเขียนแล้วก็เอามาแขวนแขวนทับซ้อนกันจนเป็นผนังแบบนี้เลยค่ะ ทุกหนทุกแห่งที่เป็นศาลาหรือว่ามีพระประดิษฐานอยู่นะคะ ก็จะมีป้ายชนิดนี้แขวนไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกศาลานะคะ ไม่ ไม่ว่าจะศาลาไหนๆก็มีเต็มไปหมดเลยอะค่ะ จนมองๆไปแล้วคิดว่าเป็นฝาผนังสมัยโบราณ ไม่ใช่นะคะ เป็นป้ายที่แขวนทับซ้อนกันเป็นเวลานานนะคะ ดูสิคะ ทีแรกคิดว่าเขาบุด้วย เอ่อ ใบตองตึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ ค่ะ คลิปนี้สมสมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ